สวัสดีครับ สวัสดีลูกทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับมาสเตอร์นะครับ เป็นครั้งที่ 57 นะครับ อยู่ในบทที่ 13 นะครับ ในเรื่องของการบวกการลบการคูณแล้วก็การหารระคนนะครับ วันนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ที่เราจะได้เรียนด้วยกันนะครับ เพราะว่าวันนี้การบ้านก็หมดทั้งเล่มแล้วนะครับ วันนี้นะครับให้ลูกๆเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ 192 นะครับ ไปดูข้อที่ 3 นะครับ ในข้อที่ 3 นะครับ จุดบอกว่าชาวสวนนะครับ เก็บเงาะได้ 350 กิโลกรัมนะครับ เก็บฝรั่งได้มากกว่าเงาะก็คือ 120 กิโลกรัมนะครับ ชาวสวนนะครับนำฝรั่งนะครับมาจัดใส่ถุงถุงละ 5 กิโลกรัมนะครับ ชาวสวนนะครับจัดฝรั่งได้ทั้งหมดคือกี่ถุงนะครับ เดิมทีนะครับมีเก็บเงาะได้ทั้งหมด 350 กิโลกรัมนะครับ แต่เป็นครับเก็บฝรั่งเนี่ยได้มากกว่าเงาะก็คือ 120 กิโลกรัม ดังนั้นถ้าอยากรู้จำนวนของอะไรครับฝรั่งก็ให้นำอะไรครับเงาะมาบวกกับฝรั่งตรงนี้นะครับ ก็จะได้อะไรครับจำนวนฝรั่งออกมาว่าฝรั่งเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ยกี่กิโลกรัมนะครับ แล้วนำมาแบ่งใส่ถุงใช่ไหมครับถุงละ 5 กิโลกรัมก็คือนำมาหารด้วย 5 นั่นเองนะครับ ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 350 นะครับบวกกับ 120 แล้วก็หารด้วย 5 วิธีทำนะครับบรรทัดแรกนะครับมาสเตอร์จะเขียนว่า ชาวสวนนะครับ เก็บเงาะได้ 350 กิโลกรัมนะครับบรรทัดต่อมานะครับมาสเตอร์เขียนว่า เก็บฝรั่งได้มากกว่าเงาะก็คือ 120 กิโลกรัมนะครับบรรทัดต่อมานะครับมาสเตอร์เขียนว่าชาวสวนนะครับเก็บฝรั่งได้ก็คือนำอะไรครับนำ350 บวกกับ 120 นะครับซึ่งมีค่าเท่ากับ 470 กิโลกรัมนะครับและต่อมาเป็นไงครับชาวสวนเป็นไงครับนำฝรั่งมาจัดใส่ถุงนะครับถุงละ 5 กิโลกรัมนะครับดังนั้นเป็นไงครับชาวสวนนะครับจัดฝรั่งได้ทั้งหมดก็คือนำ470 นะครับหารด้วย 5 นะครับซึ่งออก มีคำตอบเท่ากับ 94 ถุงนั่นเองนะครับสรุปข้อนี้นะครับชาวสวนเนาะจัดฝรั่งนะครับได้ทั้งหมดก็คือ 94 ถุงนะครับในข้อที่ 3 ไปดูต่อนะครับในข้อที่ 4 นะครับเขาบอกว่าแม่ค้านะครับไก่ทอดนะครับขายน่องไก่นะครับได้ 65 ชิ้นนะครับขายน่องไก่ได้น้อยกว่าปีกไก่นะครับก็คือ 27 ชิ้นนะครับแม่ค้าขายปีกไก่ได้ชิ้นละ 20 บาทนะครับถามว่าแม่ค้าเนี่ยขายปีกไก่ได้เงินทั้งหมดกี่บาทนะครับฉะนั้นเนี่ยเป็นครับเราก็นำ65 ใช่ไหมครับนั่นก็คือจำนวนของน่องไก่ใช่ไหมครับแต่เขาบอกว่าน่องไก่เนี่ยมันน้อยกว่าอะไรครับปีกไก่อยู่ 27 ชิ้นหรือในทางกลับกันก็บอกว่าปีกไก่เนี่ยมันมากกว่าน่องไก่อยู่ 65 ชิ้นนะครับก็นำมาบวกกันแล้วก็ไปคูณกับ 20 ใช่ไหมครับ เพราะเนื่องจากอะไรครับ ปีกไก่ 1 ชิ้นเนี่ยราคา 20 บาทใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจำนวนกี่ชิ้นเนี่ยคูณกับ 20 ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมานะครับ ไปดูวิธีทำกัน ในวิธีทำนะครับบรรทัดแรกนะครับ เขียนว่าแม่ค้าไก่ทอดนะครับ ขายน่องไก่ได้ 65 ชิ้นนะครับ บรรทัดต่อมานะครับ ขายน่องไก่ได้น้อยกว่าปีกไก่ก็คือ 27 ชิ้นนะครับ แล้วก็แม่ค้าแม่ครับ แม่ค้าไก่ทอดเนี่ยขายปีกไก่ได้ก็คือนำ65 บวกกับ 27 นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 92 ชิ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นไงครับ แม่ค้าขายปีกไก่นะครับ ชิ้นละ 20 บาทใช่ไหมครับ และสุดท้ายในสิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือ แม่ค้าขายปีกไก่ได้เงินทั้งหมดนะครับ ก็คือนำ 92 คูณกับ 20 นะครับ ซึ่งมีผลลัพธ์เท่ากับ 1,840 บาทนะครับ สรุปก็คือแม่ค้านะครับขายปีกไก่ได้เงินทั้งหมดก็คือ 1,840 บาทนั่นเองนะครับ ไปดูต่อในหน้าถัดไปนะครับ ในหน้าที่ 193 นะครับ ในหน้านี้นะครับ โจทย์จะให้ลูกๆนะครับ สร้างโจทย์ปัญหาขึ้นมานะครับ แต่เป็นการสร้างโจทย์ปัญหา 2 ขั้นตอนนะครับ 2 ขั้นตอนอย่างไรนะครับ ในแต่ละข้อเนี่ยโจทย์จะบอกประโยคสัญลักษณ์มานะครับ อย่างเช่นข้อที่ 1 โจทย์บอกมาว่า 12 คูณกับ 150 นะครับ แล้วก็นำไปบวกกับ 6,000 นะครับ แล้วเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ นั่นก็คือให้ลูกๆเนี่ยสร้างโจทย์ปัญหามานะครับ แล้วเนี่ยครับมาเขียนในสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยโจทย์ถามอะไรบ้างนะครับ แล้วก็โจทย์ก็บอกอะไรบ้างนะครับอ่ะทีนี้อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะเป็นแนวทางนะครับที่มาสเตอร์เขียนออกมานะครับมาสเตอร์เขียนว่า นะครับ โจทย์ปัญหาก็คือพ่อค้านะครับขายมะม่วงได้ 150 เข่งนะครับ ซึ่งแต่ละเข่งเนี่ยมีอยู่ 12 ผลนะครับ และแปลครับขายทุเรียนได้ 6,000 ผล สรุปพ่อค้านะครับขายมะม่วงและทุเรียนได้ทั้งหมดกี่ผลนะครับ ดังนั้นในสิ่งที่โจทย์ถามนะครับนั่นก็คือพ่อค้าขายมะม่วงและทุเรียนได้ทั้งหมด กี่ผลนะครับ แล้วก็โจทย์บอกก็คือพ่อค้าขายมะม่วง ได้ 150 เข่ง 1 เข่งมีทั้งหมด 12 ผลนะครับ แล้วก็ขายทุเรียนเนี่ยได้ 6,000 ผลนั่นเองนะครับ นี่คือในสิ่งที่โจทย์บอกมานะครับ อันนี้เป็นแนวทางนะครับที่ เป็นแนวทางที่มาสเตอร์แต่งโจทย์ปัญหาขึ้นมานะครับ ดังนั้นเนี่ยของลูกก็อาจจะแตกต่างไปจากนี้เนาะ แต่ไม่ต้องคำนวณนะครับ เนื่องจากเราแค่สร้างสถานการณ์หรือสร้างโจทย์ปัญหาขึ้นมานั่นเองนะครับ ไปดูต่อในข้อที่2นะครับ ในข้อที่ 2 ก็คือ 1,250 นะครับ ลบกับอะไรครับ ลบกับ 100 หารด้วย 5 นะครับ ดังนั้นโจทย์ปัญหานะครับที่มาสเตอร์สร้างขึ้นมาก็คือมาสเตอร์บอกว่าโรงแรมนะครับมีเก้าอี้ 1,250 ตัวนะครับ พนักงานโรงแรมจัดเก้าอี้ 100 ตัว ในห้องประชุม 5 ห้อง ซึ่งแต่ละห้องเนี่ยเป็นไงครับ เท่าๆกัน ถามว่าโรงแรมนะครับเหลือเก้าอี้กี่ตัวนะครับ ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ โรงแรมเหลือเก้าอี้กี่ตัวนะครับ แล้วก็โจทย์บอกอะไรครับ โจทย์บอกว่าโรงแรมนะครับมีเก้าอี้ 1,250 ตัว พนักงานนะครับโรงแรมจัดเก้าอี้ 100 ตัวในห้องประชุม 5 ห้องใช่ไหมครับ ซึ่งแต่ละห้องเนี่ยคือห้องละเท่าๆกันนะครับ นี่คือในสิ่งที่โจทย์บอกมานะครับ ก็ในหน้าที่ 193 ก็จะประมาณนี้นะครับ ไปดูต่อหน้าถัดไปในหน้าที่ 194 นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของแบบฝึกท้าทายนะครับอ่ะทีนี้ก่อนอื่นเราไปดูข้อที่ 1 กันเลยดีกว่านะครับ ในข้อที่1เนี่ยโจทย์บอกว่าเติมตัวเลขนะครับ ลงในช่องว่างนะครับ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่กำหนดลงในอะไรครับ ตามที่กำหนดในช่องหัวใจตัวนี้นะครับ ก็คืออะไรครับ ในรูปหัวใจเนี่ยเป็นไงครับ มีตัวเลขอยู่ 100 ดังนั้นเนี่ยเป็นครับ มันชี้ออกมาเป็น 4 ข้อ ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 และข้อที่ 4 นะครับ ซึ่งแต่ละข้อเนี่ยเติมตัวเลขใดๆก็ได้นะครับนำมาลบนำมาคูณนำมาหารนะครับ จะต้องมีค่าเท่ากับ 100 นะครับ อย่างเช่นด้านบนตัวนี้ของมาสเตอร์นะครับ อะไรเอ่ย ลบกับอะไรเอ่ย แล้วก็คูณกับอะไรเอ่ย มีค่าเท่ากับ 100 นะครับ ดังนั้นของมาสเตอร์นะครับมาสเตอร์ก็เลยเป็นครับนำ 1,275 ลบกับ 1,255 นะครับ แล้วก็คูณด้วย 5 ก็มีค่าเท่ากับ 100 นะครับ ดังนั้นคำตอบเนี่ยมีได้หลากหลายมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยลูกสามารถเติมตัวเลขไหนลงไปก็ได้นะครับ แต่คำนวณผลลัพธ์ออกมาแล้วต้องมีค่าเท่ากับ 100 นะครับ อย่างเช่นข้อนี้นะครับเหมือนกันนะครับมาสเตอร์ก็นำ35 บวกกับ 15 นะครับ บวกกันได้เท่าไหร่ก็นำไปคูณกับ 2 ก็มีค่าเท่ากับ 100 นะครับ ส่วนข้อด้านล่างนะครับมาสเตอร์นำ25 คูณกับ 4 นะครับ แล้วก็ไปหารด้วย 1 ก็มีค่าเท่ากับ 100 นะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับมาสเตอร์นำ375 นะครับ ไปหารด้วย 5 หารได้เท่าไหร่ไปบวกกับ 25 ก็ได้เท่ากับ 100 เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยไปหาตัวเลขแล้วก็เติมคำตอบมาให้กับมาสเตอร์ด้วยนะครับ ไปดูต่อในข้อที่2นะครับในข้อที่2เนี่ยเขากำหนดให้สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมแล้วก็วงกลมนะครับ แทนจำนวนนับจำนวนนับก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ นับไปเรื่อยๆ โดยไม่มีที่สิ้นสุดนะครับจำนวนนี้เรียกว่าจำนวนนับนะครับ แล้วก็บอกว่าจงเติมคำตอบลงไป อย่างเช่นอะไรครับ ก็บอกว่าวงกลมหารด้วย4ด้วย4เท่ากับ 6,000 นะครับ ดังนั้นโจทย์ถามว่าวงกลมคืออะไรเอ่ยนะครับ แน่นอนครับในเรื่องของสัญลักษณ์การหารเราเรียนมาแล้วใช่ไหมครับว่ามีวิธีการทำอย่างไร ถ้าเจอในโจทย์ลักษณะแบบนี้นะครับ ให้ลูกๆนำอะไรครับ 6,000 นะครับ ไปคูณกับอะไรครับ ไปคูณกับ4นะครับ ก็จะได้อะไรครับ จะได้วงกลมออกมาว่าวงกลมของเราเนี่ยคือเท่าไหร่นะครับ ซึ่งคูณกันออกมาแล้วนะครับ ได้เท่ากับ 24,000 นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับไปดูต่อนะครับ สามเหลี่ยมคูณด้วย 5 เท่ากับ 6,700 เท่าไหร่ครับ 55 ดังนั้นถามว่าสามเหลี่ยมเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าโจทย์ในข้อในลักษณะแบบนี้ก็จะต้องนำอะไรครับ 6,755 นะครับ จะต้องนำไปหารด้วย 5 นะครับ และจะต้องมีค่าเท่ากับสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับ นั่นก็คือในสิ่งที่โจทย์ต้องการนะครับ ซึ่งหารออกมาแล้วนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่ากับ 1,351 นะครับ ดังนั้นลูกลองไปหารดูมาเนาะว่าได้ผลลัพธ์เท่ากับของมาสเตอร์หรือเปล่านะครับ ต่อมานะครับในข้อที่2นะครับ นั่นก็คือสี่เหลี่ยมนะครับ ลบกับ 23,000 อะไรครับ 23,790 นะครับ เท่ากับ7เท่ากับ 1,725 นะครับ ถามว่ารูปสี่เหลี่ยมเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ถ้าเจอในข้อในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ให้ลูกๆเนี่ยนำ 23,000 นะครับ 790 นะครับ บวกกับ 1,725 นะครับ บวกกันออกมาแล้วจะมีผลลัพธ์เท่ากับสี่เหลี่ยมอย่างที่โจทย์ต้องการนั่นเองนะครับ ในข้อที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ก็มีค่าเท่ากับ 25,515 นั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายด้านล่างนะครับ สุดท้ายด้านล่างนะครับ นั่นก็คือวงกลมนะครับ บวกกับวงเล็บก็คือสามเหลี่ยมลบกับสี่เหลี่ยมนะครับ ก็รูปนะครับนำค่าต่างๆนะครับที่เขียนนะครับ อย่างเช่นอะไรครับ สี่เหลี่ยมก็คือ 20,000 ใช่ไหมครับ 25,515 ใช่ไหมครับ ลบกับสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมก็คือ 1,351 ใช่ไหมครับ และไปครับบวกกับวงกลม วงกลมก็คือ 24,000 นะครับ บวกกันได้เท่าไหร่ นั่นก็คือคำตอบด้านบนของตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งมาสเตอร์หามาแล้วมีค่าเท่ากับ 48,164 นั่นเองนะครับ ลูกๆลองไปคำนวณดูมาดูเนาะว่าได้ผลลัพธ์เท่ากับของมาสเตอร์หรือเปล่านะครับ ไปดูต่อหน้าสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือในหน้าที่ 195 นะครับ ไปดูข้อที่ 3 นะครับ ในข้อที่ 3 โจทย์บอกว่าร้านค้านะครับขายซาลาเปานะครับ 1 ลูกเนี่ยราคา 15 บาท เป็นครับ ขายถุงละ 3 ลูกเนี่ยราคา 42 บาท ขายถุงละ 6 ลูกนะครับราคา 80 บาท ถ้าครูพลอยใสนะครับต้องการซาลาเปาเนี่ย360 ลูก 365 ลูกนะครับ ครูพลอยใสนะครับต้องจ่ายเงินอย่างน้อยกี่บาท และซื้อซาลาเปา แบบใดบ้างนะครับ นี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการนะครับ ทีนี้ไปดูวิธีคิดกันนะครับ นี่คือวิธีคิดของมาสเตอร์นะครับมาสเตอร์มีวิธีคิดอย่างไรฟังมาสเตอร์อย่างนี้นะครับ พูดง่ายก็คือ ถ้าซื้อ 1 ลูกเนี่ยราคา 15 บาท ซื้อ 2 ลูกเท่าไหร่ครับ 30 บาท แต่ถ้าซื้อ 3 ลูกเมื่อไหร่เนี่ยราคาก็จะเป็น 42 บาท ถ้าซื้อ 6 ลูกก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ 80 บาท ดังนั้นเนี่ยถ้าครูพลอยใสนะครับต้องการซื้อซาลาเปา 365 ลูกนะครับ ในความคิดของมาสเตอร์นะครับมาสเตอร์ก็จะเลือกซื้อในราคาที่สูงที่สุดก่อนนะครับ นั่นก็คืออะไรครับมาสเตอร์ซื้อไปเลย 6 ลูกนะครับ ก็คือนำ6เนี่ยคูณอะไรเอ่ยที่เป็นไงครับ ใกล้เคียงกับ 360 มากที่สุด 365 มากที่สุดนะครับ ปรากฏว่านะครับข้อนี้เนี่ย ถุงหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าเป็นไงครับ ขายเนี่ย6ลูกราคาเท่าไหร่ครับ ราคาก็คือ 80 บาทนะครับ ดังนั้นเนี่ย พลอยใสนะครับครูพลอยใสนะครับได้ซาลาเปานะครับถุงละ 6 ลูกเนี่ยจำนวน 60 ถุง นะครับ1ถุงเนี่ยเป็นไงครับ1ถุงมี 6 ลูกนะครับครูพลอยใสซื้อเท่าไหร่ครับ60 ถุง เมื่อซื้อ 60 ถุงแสดงว่าตรงนี้นะครับก็เป็นไงครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ละ นะครับ60 ถุง60 ถุงถุงละ 6 ลูกก็คูณกันออกมามีค่าเท่ากับ 360 ลูก นี่คือซาลาเปานะครับที่ครูพลอยใสซื้อแบบแรกก็คือซื้อไปทั้งหมด 360 ลูก ซึ่งคิดเป็นจำนวนเงินที่จ่ายได้น้อยนะครับ นั่นก็คือ 4,800 บาทนะครับ ต่อมานะครับ ซาลาเปาอีกแบบหนึ่งก็คือถุงละ 3 ลูกใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยครูพลอยใสซื้อเป็น 1 ถุงนะครับ ซึ่ง 1 ถุง 3 ลูกก็ประกอบไปด้วยราคาเท่าไหร่ครับ 42 บาท นะครับ เดิมไปครับ 3 ลูก ตัวนี้เราได้ 3 ลูกใช่ไหมครับตัวนี้ 3 ลูกนะครับ ต่อมาเป็นไงครับ ได้เท่าไหร่ละ เดิมเราซื้อด้านบนไปทั้งหมด 360 ลูกใช่ไหมครับ ซื้อด้านล่างไปอีก 3 ลูกรวมเป็น 363 ลูกขาดอีก 2 ลูกใช่ไหมครับ ถึงจะครบ 365 ลูก ดังนั้นซาลาเปานะครับ ในครั้งต่อมานะครับ ครูไปใส่ก็เลยซื้อถุงละ 2 ลูกนะครับ 1 ถุง ซึ่งราคา 30 บาท เพราะว่าซาลาเปา 1 ลูกเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับ ราคา 15 บาทนะครับ ถ้าซื้อ 2 ลูกก็ราคา 30 บาทนั่นเอง ก็จะกลายเป็น 365 ลูกอย่างที่โจทย์ต้องการนะครับ ดังนั้นนะครับ ครูไปใส่ต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ครับ นั่นก็คือนำ 4,800 บวกกับ 42 บวกกับ 30 นะครับ ซึ่งมีผลลัพธ์เท่ากับ 4,872 บาทนั่นเองนะครับ นี่คือเงินที่ครูพลอยใสจะต้องจ่ายนะครับ แล้วก็ไปตอบคำถามด้านล่างอีกนิดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือครูพลอยใสเนี่ยต้องจ่ายเงินอย่างน้อยก็คือ 4,872 บาทนะครับ แล้วก็ซื้อซาลาเปานะครับแบบ 1 ลูกเนี่ยได้ จำนวน 2 ลูกนะครับ แบบ 3 ลูกได้ 1 ถุงนะครับ แล้วก็แบบ 6 ลูกเนี่ยได้ทั้งหมด 60 ถุงนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างยากนิดหนึ่งเนาะแต่ขอให้ลูกนะครับ ฟังมาสเตอร์นะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจนะครับ ว่าแต่ละข้อเนี่ยมีแนวคิดอย่างไรนะครับ ดังนั้นนะครับมาสเตอร์ก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้นะครับ ก็ เป็นอันว่าวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ก็จบเล่มแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ขอให้ลูกนะครับ สอบปลายภาคนะครับ ได้คะแนนดีๆกันทุกคนนะครับมาสเตอร์อยากให้คะแนนลูกๆทุกๆคนเลยนะครับ ได้เต็มให้ได้เต็มเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็มีโอกาสนะครับในครั้งต่อไปก็ มาเจอแล้วก็มาเรียนกับมาสเตอร์อีกนะครับ ถ้าสมมติว่ามีโอกาสได้เจอกันนะครับอ่ะดังนั้นวันนี้ก็มาสเตอร์ก็ขอจบแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ